โบราณว่าไว้ชายสามโบสถ์ต้องระมัดระวัง อันนี้ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเนื้อหานะฮะ แต่ก็ทำให้ขบคิดนะครับ นะฮะ เรื่องนี้ถึงคนตื่นธรรม คนตื่นธรรมนั้นนะครับ มีความรู้ และก็เคยอยู่มาหลายความเชื่อนะ น่าจะเรียกว่าชายสามโบสถ์ได้หรือเปล่านะฮะ ผู้รู้ช่วยบอกที ว่าชายสามโบสถ์นั้นคบไม่ได้ <laughs> ไม่รู้นะ อันนี้ตั้งคำถามนะ ตั้งแต่อาจารย์เบียร์นะฮะ ที่พวกเราเรียกกันมา ออกมามีตัวตนในโลกของโซเชียลนั้น ทำให้นะครับ บางคนก็บอกว่าพระที่ไม่ดีบ้างละ เดือดร้อนนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นนะครับก็คือว่า คนใช้สรรพนามเรียกพระนั้น เรียกว่าไอ้บ้างนะฮะ มันบ้างละนะฮะ ไม่ได้เรียกว่าพระขึ้นตามชื่อ เขียนลงในโซเชียลเยอะมากนะฮะ ทั้งๆ ที่ก็ยังไม่ได้เห็นว่าท่านมีความผิดอะไร ที่ชัดเจนถึงขนาดต้องเรียกว่าไอ้นะฮะ คือไม่ได้เรียกเหมือนพระ ไม่ได้ศรัทธา แต่เรียกอาจารย์เบียร์ เรียกว่าอาจารย์ ท่านอาจารย์ เรียกท่านอาจารย์ก็มีนะฮะ ยกย่อง บอกว่าเป็นคนดีอย่างกับเทพเจ้า บางคนน่าจะคิดอย่างกับเทพเจ้านะฮะ ก็นึกถึงคำหนึ่งที่พระพยอมท่านก็เคยพูดนะครับ ว่าถ้ารักใครก็อย่าได้รักมากนะฮะ เผื่อใจไว้เวลาที่เสียใจบ้าง ถ้าเกลียดใครหรือโกรธใครก็อย่าโกรธจนไม่เห็นความดีเขา เผื่อวันหนึ่งนั้นตนเองนั้นนะฮะ มองเขาผิดไป ก็จะได้กลับมารักเขาบ้าง รับได้บ้างนะฮะ ฉะนั้นนะครับ คนตื่นธรรมนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะดีทุกเรื่องนะฮะ อย่างเช่นใช้คำว่า คำเยอะแยะนะฮะ ที่ใช้คำที่ไม่เหมาะสมในสังคมก็อย่างที่บอกนะฮะ ใช้คำว่ามึงกูนู่นนั่นนี่ และบางทีเรียกพระก็อาจจะหลงไปบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่อย่างที่บอกนะครับ คนตื่นธรรมในความฉลาดคือการประคองสถานการณ์ ประคองตนเองได้ดีนะฮะ รู้จักเขาเรียกว่าจังหวะรุก จังหวะรับนะฮะ เจนจับ เจนยุทธในการแสดงออกนะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่ น่าสนใจและก็น่าเอาเป็นตัวอย่างนะฮะ แต่อย่างที่บอกนะครับ จากเหตุการณ์ที่เราออกมาทำความดี บางคนก็บอกว่าเห็นว่าไม่ดี คนที่บอกว่าเห็นว่าไม่ดีนั้นนำเสนอมุมมองที่เขาว่าไม่ดีนั้น สู้อาจารย์เบียร์ไม่ได้นะฮะ จึงโดนนะฮะแฟนคลับบ้างละนะฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่แฟนคลับบางคนก็ไม่ได้อะไรหรอก เฮโลกันไปนะ ไปยำพระ ถึงขนาดว่ามีอดีตแม่ระดับสูงทีเดียวนะฮะ ข้าราชการระดับสูงมีผลงานเยอะแยะมากมายนะฮะ ถึงขนาดเวลาเรียกพระก็เหมือนกันนะฮะ <laughs> นี่คือสิ่งที่ปรากฏเป็นเรื่องจริง จากเหตุการณ์ที่คนตื่นธรรมนั้นเกิดมามีตัวตนนะฮะ ออกมามีตัวตนนะฮะ ทำให้บอกว่าก็อยากจะให้ทุกท่านตั้งสตินะครับ นะฮะ คนชั่วมันชั่วขนาดไหนนะฮะ แค่บอกว่า แค่ถาม วลีถามในรายการว่า ธรรมะคืออะไรนี่ก็ชั่วแล้วอ่ะ <laughs> ถึงขนาดจะต้องปลิดชีวิตกันเลยทีเดียวนะครับ ไปเที่ยวถามคนอื่นว่าธรรมะคืออะไรนะครับ ก็ถูกตราหน้าว่าเป็นคนชั่วแล้วนะครับ ไปเที่ยวถามทำไมนะฮะ ถึงขนาดมาหาเราเนี่ย <laughs> ท้าทายกันไปบิณฑบาต นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าจะว่าไปแล้วคนตื่นธรรมทำให้วงการพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะพระนั้นนะฮะ ถูกเรียกไม่ค่อยดี ไม่ได้ใช้สรรพนามหรือว่าคำนำหน้าตามพระที่เราเรียกกันนะฮะ หลวงพ่อหลวงตาหลวงปู่หลวงพี่ก็ว่าไป ปรากฏการณ์แบบนี้ ถ้าจะว่าไปแล้วคนตื่นธรรมก็ต้องรับผิดชอบนะ พยายามเพลาๆ บอกลูกศิษย์ตนเองด้วย ว่าอย่าไปใช้คำที่ไม่ดีกับพระ ไปเรียกไอ้บ้างละ ไปเรียกมันบ้างละนะฮะ ถึงขนาดจะต้อง แม่ อย่างที่บอกนะ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่จะทำร้ายนะครับ จะเอาชีวิตกันเลยทีเดียว ผมว่านี่คือความวิปริตผิดแปลกนะครับ เป็นการเขาเรียกว่ายุยงกัน คือยกยอคนหนึ่ง แต่ก็กระทืบอีกคนหนึ่ง อันนี้ผมว่าไม่ใช่วิธีการของคนพุทธอย่างแน่นอน ถ้าบอกว่าเป็นคนตื่นธรรมกันแล้วนะครับ ต้องมีสตินะฮะ ไม่ใช่บอก โอ้โห ท่านอาจารย์เบียร์ แต่กับพระเรียกมันเรียกไอ้นะ ไม่ชอบใครก็เรียกนะ มหาอุเทน ท่านอาจารย์มหาอุเทน โดนแล้ว ไปอ่านดูในคอมเมนต์ก็ได้ อาจารย์เบียร์ออกว่าบอกว่าอยากจะไปกราบอาจารย์อุเทนเท่านั้นแหละ โอ้โห ไปดูคอมเมนต์นะครับ คนเรียกพระ ไม่ได้เรียกอาจารย์อุเทนหรือพระอุเทนหรือพระอุเทนเฉยๆก็ยังได้ ไม่มีแล้วครับ หาว่าเขาเจ้ายศเจ้าอย่างโน่นนั่นนี่ ผมก็เลยงงว่าตกลงคนตื่นธรรมเกิดขึ้นมาเนี่ยมันดีต่อพุทธศาสนาหรือไม่นะฮะ ฝากไว้ให้คิดนะครับ ถึงท่านพระมหา ปรริญญาเอกอุกนะ ก่อนที่ท่านจะไปแนะนำให้เขาไปไล่จับพระไปขัง นะครับ ท่านควรจะตั้งคำถามว่า จริงๆก็เหมือนไปริดรอนเขานะว่าจับเขาไปขังด้วยข้อหาที่ว่า นะฮะไปออกรายการแล้วก็ไปเที่ยวถามว่าธรรมะคืออะไรบ้างล่ะนะฮะ มะม่วงเกิดจากอะไรบ้างล่ะนะ แล้วก็ไปไลฟ์สดตรงนั้นตรงนี้นะฮะ สิ่งที่ท่านจะต้อง ตั้งคำถามกับบรรดาพระทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านบอกว่าท่านเป็นปริญญาธรรมเอกอุกนั้น อยากจะให้ท่านถามถึงสถานะของท่านด้วย นะครับว่าสถานะของพระนั้น ในฐานะที่เป็นอาจารย์สอนในระดับมหาวิทยาลัย สถานะของพระในสังคมไทยนั้น อยู่ในสถานะพลเมืองชั้นไหน นะครับตรงนี้ผมว่า น่าจะตั้งคำถามและออกมาแสดงความคิดเห็น ให้สังคมไทยสังคมพุทธ ได้รู้นะฮะได้ขบคิดกัน ไม่ต้องไปแนะนำให้ พระที่วัดบ่อน้ำพระอินทร์จับพระที่ ท่านคิดว่าไม่เห็นด้วย นะว่าไม่มีความรู้สร้างความเสื่อมเสีย นะอย่างเดียวไม่เป็นประโยชน์ต่อพุทธศาสนาบวชมานานไม่ได้เรียนก็เท่ากับว่าเป็นนวกะอยู่ นะฮะอยากให้ท่านนะเอาความรู้ที่ท่านมีเป็นระดับประโยค 9ด็อกเตอร์นะฮะ ถกเถียงกันดูว่า พระภิกษุอยู่ภายใต้กฎหมาย3ฉบับ นะ มีทั้งพระวินัย กฎมหาเถรสมาคม และกฎหมายรัฐธรรมนูญ พวกท่านทั้งหลายระดับเป็นเจ้าอาวาสไปนั้นได้ชื่อว่า เดี๋ยวนี้เขาตั้งให้เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ไม่ปฏิบัติหน้าที่ก็157แต่ในขณะเดียวกันท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะออกสิทธิ์ออกเสียง นะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะหย่อนบัตรเลือกตั้งทั่วไป ในขณะเดียวกันท่านก็ถูกบังคับให้ไปจับใบดำใบแดง อันนี้ท่านมหาปริญญาเอกอุกควรจะตั้งคำถามนะฮะ แล้วก็หาทางออก หาความกระจ่างให้สถานะของบรรดาพระภิกษุทั้งหลายในประเทศนี้ให้มันชัดแจ้งแดงแจ๋หน่อยว่า พระภิกษุอยู่ในสถานะอะไรของรัฐธรรมนูญไทย ถ้าบอกว่าทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ท่านได้สิทธิ์เท่าเทียมกันกับเขาหรือไม่ อันนี้ผมว่านะ ถ้าท่านมหาเอกอุกจะมองเห็นว่าอันนี้เป็นปัญหา น่าจะดีกว่าที่จะไปแนะนำนะครับสำหรับพระสองสามรูปที่ท่านไปออกรายการแล้วท่านไม่รู้ธรรมะธรรมะนั่นน่ะ ผมว่ามันไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรหรอก อันเนี้ยน่าทำมากกว่า แล้วน่าตั้งคำถามกันนะครับ ก็อยากจะให้นักวิชาการนะครับ โดยเฉพาะนักวิชาการนะที่เป็นพระนะครับ ท่านเหล่านั้นอยู่ในสถานะอะไรภายใต้กฎหมายที่เป็นแบบนี้นะ ตอนเขาก็หาเสียงกันเขาก็บอกว่าพระนั้น อยู่ในสถานะเหมือนคนวิกลจริต ไม่มีสิทธิ์ออกสิทธิ์ออกเสียงคะแนน งงกับประเทศนี้ครับ ฝากไว้ให้คิดครับ